ใครที่กำลังเตรียมสอบ ALevel คณิตสองอยู่ วันนี้พี่จะมาบอก ห้า บทที่ควรเก็บ หากน้องๆเก็บได้ คะแนนจะได้ หกสิบ ขึ้นแน่นอนครับ และในคลิปนี้พี่จะมีการบอกรายละเอียดในแต่ละบทด้วย จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเนี่ยไปดูแผนภาพสรุปนะครับจำนวนข้อที่คาดว่าจะออกข้อสอบได้ในปี หกหก นะครับสำหรับ ALevel คณิตศาสตร์ประยุกต์สองนะครับจำนวนข้ออันนี้ถามว่าพี่แม็กเอามาจากไหนนะครับ ก็ยึดตามข้อสอบที่เขาประกาศออกมาในในเว็บอะครับ แล้วก็ยึดตาม ข้อสอบวิชาสามัญคณิตสอง ปี หกห้า หรือว่าปีล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็จะมีจำนวนข้อที่ออกตามนี้เลย มีทั้งหมด เก้า บทนะครับ ถ้าน้องดูแผนภาพตรงนี้แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าบทแรก ที่น้องๆควรจะเก็บให้ได้ คือบทสถิตินั่นเอง เห็นไหมครับ สถิติ ข้อที่เจ็ดตรงนี้ ถามว่าทำไมสถิติเป็นบทที่น่าเก็บครับ เพราะน้องดูจำนวนข้อสิครับ โอ้โห ออกไปล่อไปสิบข้อ หรือว่าหนึ่งในสามของข้อสอบแล้วนั่นเอง ข้อสอบเรามีสามสิบข้อ แต่ว่าไอเนี่ยมันปาไปแล้วสิบข้อครับบทสถิติ ซึ่งเป็นข้อสอบปรนัยหรือว่าข้อข้อกานั่นเองอ่ะเก้าข้อ แล้วก็เป็นข้อสอบเติมคำตอบจำนวนหนึ่งข้อด้วยกัน ถ้านับเป็นคะแนนเนี่ย อื้อหือ สามสิบสองคะแนนจากหนึ่งร้อยคะแนน โอ้ my god ฉะนั้นครับ ใครที่คิดว่าจะทิ้งบทสถิติเนี่ย ให้น้องคิดใหม่เดี๋ยวนี้เลยครับ ไม่ได้เด็ดขาดครับ ห้ามทิ้งเด็ดขาด โอเคนะครับ อืม อ่ะ ผ่านไปในบทแรกนะครับ แต่ว่าบทนี้เนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ พี่จะมีปริมาณเนื้อหาบอกด้วยในแต่ละบทนะครับ เรื่องเนี้ยยอมรับว่าเนื้อหาเยอะครับ เพราะว่าบทสถิติเนี่ยเราเรียนทั้งเทอมเลยถ้าเราจำได้นะตอนม หกเนี่ย ทั้งเทอมเลยบทสถิติบทเดียวเลยครับม หกเทอมหนึ่งอ่ะ ก็เนื้อหาจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับน้อง แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องฝืนเก็บครับ ไม่งั้นเราจะเสียคะแนนไปสามสิบสองคะแนนฟรีๆครับ โอเคนะ บทถัดมาที่น้องๆควรจะเก็บนะครับ ก็คือหลักการนับเบื้องต้น พ่วงไปด้วยบทความน่าจะเป็นครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บสองบทนี้ครับ เพราะสองบทนี้เป็นบทที่ต่อเนื่องกันครับ คำว่าต่อเนื่องคือหมายความว่าถ้าน้องเข้าใจบทหลักการนับเบื้องต้น น้องจะทำความน่าจะเป็นได้โดยปริยาย ไม่มีข้อแม้เลยครับทำได้โดยอัตโนมัติครับ เพราะมันใช้ความรู้ต่อกันมา มันแค่เพียงเพิ่มสูตรสูตรเดียวเข้ามาคือ พี อี แต่พี่ไม่ขออธิบายอะไรมากนะครับ เอาเป็นว่าอธิบายได้เลยกันว่า เฮ้ย ความน่าจะเป็นเนี่ยมันเพิ่มมาแค่สูตรเดียว คือสูตรนี้ จาก บทหลักการนับเบื้องต้น นั่นหมายความว่าถ้าน้องเก็บสองบทนี้ได้ บทแปดกับบทเก้านี่ครับ น้องจะได้เพิ่มมาอีกกี่ข้อครับห้าเอ้ยห้าข้อครับ ซึ่งรวมคะแนนจะเป็นสิบเจ็ดคะแนนแล้ว หมายความว่าถ้าน้องเก็บได้หมดแบบเพ้อฝันเลยนะสามบทล่างเนี่ย ถ้าเราเก็บได้หมดเนี่ย เราจะเอาสาม สองนะครับ บวกหกบวกสิบเอ็ดครับ ซึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครับ มันจะได้อ่าขอคิดก่อนนะเป็นสามสิบแปดบวกสิบเอ็ดซึ่งเป็นสี่สิบเก้าคะแนนครับน้องๆนี่แค่เราเก็บสามบทเองนะ โอ้โหล่อไปสี่สิบเก้าคะแนนแล้วแต่แบบเพ้อฝันนิดนึงนะแบบว่าเราถูกทุกข้อไม่มีผิดสักข้อเดียวเลยนะครับทีนี้ถามว่าอ่ะถ้าหนูอยากได้หกสิบขึ้นบทไหนล่ะที่หนูควรจะเก็บอีกครับ ก็คือบทเซตแล้วก็ตรรกศาสตร์นั่นเองนะครับบทเนี้ยควรจะเก็บอยู่แล้วครับทั้งคณิตหนึ่งแล้วก็คณิตสองนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหตุผลคือเนื้อหาน้อยครับ แล้วก็ระดับความยากก็น้อยด้วยครับถ้าใครเคยลองทำข้อสอบเก่าแล้วนะครับสำหรับคณิตสองนะปีหกสี่กับหกห้านะครับเราจะพบว่าบทเซตกับตรรกศาสตร์นี่ออกง่ายมากเซตออกแค่แผนภาพเองออกแค่การแก้ปัญหาเซตโดยแบบเบื้องต้นง่ายๆเลยครับส่วนตรรกศาสตร์ที่โคตรง่ายไปใหญ่เลยเออแล้วถ้าใครรับชมคลิปพี่แล้วนะครับพี่ได้ทำคลิปติวสอบไปแล้วทั้งบทเซตแล้วก็ตรรกศาสตร์นะครับเราจะพบว่าไม่ยากจริงๆครับอืมโดยเฉพาะตรรกศาสตร์เนี่ยโอ้ง่ายมากเลยควรจะเก็บไว้ไหนถึงแม้ว่าออกสองข้อก็จริงแต่เป็นบทที่คุ้มครับสองข้อที่คุ้มครับ อืมเพราะเนื้อหาไม่ยากนะฮะสมมุติว่าน้องทำถูกหมดเลยครับน้องๆก็ได้ไปอีกกี่คะแนนครับสิบสองคะแนนครับบทนี้ สิบสองคะแนนเราเอามาบวกกับสี่สิบเก้าตรงนี้ครับ เราบวกต่ออีกสี่สิบเก้าเลยอ่าซึ่งมันจะเป็นหกสิบเอ็ดคะแนนแล้วครับ อันนี้คือแบบว่านะอยู่ในโลกจินตนาการนะครับแบบถูกทุกข้อนะครับเห็นไหมครับว่าเราเก็บแค่นี้เราก็ปาไปแล้วเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กับคะแนนทั้งหมดคือเต็มหนึ่งร้อยคะแนน โอเคนะครับอ่าทีนี้พี่ขอย้อนกลับมานิดนึงครับขอย้อนกลับมาหน่อยครับว่าบางคนเนี่ย พี่แม็กบอกว่าเฮ้ยให้เก็บบทหลักการนับแล้วก็ความน่าจะเป็นใช่ไหมครับแต่พี่เข้าใจว่าบางคนไม่ถูกโฉลกกับบทนี้เลยครับ พี่เข้าใจครับเพราะบทเนี้ยพี่เคยสอนน้องๆมามาหลายคนและหลายคอร์สแล้วครับทั้งๆที่เคยไปสอนไปฝึกสอนที่โรงเรียนด้วย พบว่านะครับบทเนี้ยเป็นบทที่มีความแปลกประหลาดนิดนึงครับ คือสูตรมันน้อยถูกไหมครับสูตรมันน้อยแต่มันสามารถประยุกต์ได้เยอะถ้าใครเข้าใจจริงๆบทเนี้ยแบบเรียนเข้าใจอ่ะเราจะสามารถทำได้เลยแล้วมันตอบแล้วมันจะทำได้แบบแบบแบบกว้างมากอ่ะแบบประยุกต์ได้ โจทย์มาแบบไหนก็สามารถทำได้หมดนะครับอืมแต่มันจะมีเด็กบางคนแบบไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจจริงๆอันนี้พี่เข้าใจน้องๆนะแบบเออบางคนมันจินตนาการไม่ออกจริงอ่ะเดี๋ยวเอานกเกาะกิ่งไม้เดี๋ยวหยิบลูกบอลจากกล่องมั่งแบ่งกรณีเดี๋ยวไม่แบ่งกรณีเดี๋ยวมัดรวมบางทีพี่ก็เข้าใจว่าอ๋อเราอาจจะไม่ได้ถนัดนะครับดังนั้นเนี่ยแต่พี่ไม่อยากให้เราทิ้งมันนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะเคยเรียนมาแล้วมันไม่รู้เรื่องก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยไม่ชอบเรื่องนี้ก็ตามนะครับแต่ อย่าทิ้งครับเชื่อพี่ครับสองเรื่องนี้อย่าทิ้งเด็ดขาดไม่งั้นเราจะหายไปเลยนะครับ ห้าข้อเราจะทำไม่ได้เลยซึ่งเราจะมานั่งเสียดายทีหลัง และพี่เขามีข่าวดีมาบอกครับว่าเดี๋ยวช่องพี่กำลังจะทำคลิปติวสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับอืม ย้อนกลับมานะครับ ตอนเนี้ยเราเพ้อฝันไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเราเก็บได้หมดแล้ว ห้าบทนี้นะครับ เราจะได้คะแนนหกสิบเอ็ดคะแนนโอ้โหหกสิบอัพแต่ว่านะครับหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่มีทางที่จะมาเก็บได้เต็มนะครับยกเว้นพวกเทพเจ้าเตรียมสอบมาตั้งแต่ม สี่ ม ห้านะครับอย่างเงี้ยเขาเขาทำได้ แต่สำหรับเด็กกลางๆนะครับ เด็กที่เพิ่งจะเตรียมสอบ สองสาม เดือนก่อนสอบ สี่ห้า เดือนก่อนสอบนะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ เราอาจจะคิดเลขผิดบ้างนะครับ อาจจะจำสูตรผิดบ้างอาจโดนช้อยหลอกบ้าง คิดไม่ทันบ้างต่างๆนานานะครับ เราอาจจะอาทิเล่นๆนะ สมมุติว่าเราได้สักสี่สิบแล้วกันนะ จากหกสิบเอ็ดคะแนนเนี่ย เราได้สักประมาณสี่สิบคะแนนแล้วกัน ตอนนี้ได้มาสักสี่สิบแล้วผิดไปสักยี่สิบคะแนนอะสมมุตินะ แต่ถ้าเราอยากได้อีกยี่สิบคะแนนเพื่อที่จะ อืม ให้มันได้ให้มันถึงหกสิบให้ได้อะ เราควรจะเก็บไหนเพิ่มครับพี่แม็ก สี่บทที่เหลือครับ ไม่ใช่สี่หรือเออสี่หรือห้าเออสี่สี่สี่ สี่บทที่เหลือนี้นะครับ ถามว่า ถ้าคนมีเวลาเยอะเนี่ย แน่นอนครับ เก็บทุกบทไปเลยครับ เพราะว่าด้วยความที่คณิตสองมันคือคณิตพื้นฐานใช่ไหมครับ หมายความว่าความยากในแต่ละบทเนี่ยไม่ได้ยากอยู่แล้ว ถ้าเรามีเวลามากพอนะครับ เก็บไปเลยทุกบทไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเวลาจำกัดจริงๆครับ ต้องเลือกบทเก็บ นะครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะยังไม่แนะนำน้องๆว่าให้เก็บบทไหนนะครับ เพราะว่าพี่คิดว่าสี่บทที่เหลือเนี่ยมันมีความยากแล้วก็ความง่ายในตัวของมันเอง แล้วแต่ว่าใครจะชอบแล้วก็ใครที่ถนัดบทไหนนะครับอ่ะเกณฑ์อย่างแรกที่ช่วยให้เราพิจารณาได้ก็คือระดับความยากตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าระดับความยากตรงนี้ แต่พี่บอกเลยนะครับ ระดับความยากตรงนี้อย่าเชื่อพี่มากนะครับ มันอยู่ที่อ่าความถนัดแล้วก็ความชอบของแต่ละคนนะครับ ซึ่งพี่คิดว่าเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยทำไมพี่แม็กให้ระดับความยากเยอะจังล่ะ เพราะพี่ว่าคนที่สอบคณิตสองเนี่ยอาจจะเป็นแบบ เอ่อสายศิลป์หรือว่าคนที่ไม่ค่อยชอบคณิตศาสตร์ ถ้าส่วนใหญ่นะโดยพื้นเพนะครับ โดยในเรื่องนี้มันมีเลขเยอะไง มันมีรูทมันมีเลขยกกำลังเศษส่วน มันมีสิ่งที่หลอกได้เยอะ พี่ก็เลยให้เป็นสี่ดาว เรื่องฟังก์ชันก็เหมือนกันครับ มันสามารถออกประยุกต์ได้เยอะครับ อืม พี่ก็เลยให้สี่ดาวไว้ก่อนนะครับ ส่วนลำดับอนุกรมแล้วก็ดอกเบี้ยมูลค่าของเงินเนี่ย ให้ไปที่สามดาว อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยวิเคราะห์พิจารณาได้นะครับ ว่าจะเก็บบทไหนเพิ่มเติม แต่เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูธรรมชาติของแต่ละบทดีกว่า เราจะได้มองภาพออกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราไม่โอเคจริงๆนะครับ เราเราไม่มันมันไม่ไหวอ่ะ ก็ไม่ต้องไปอ่านมันซะนะครับ ถ้าเรามีเวลาน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบเก่ากันดีกว่า ต้องขอบคุณข้อสอบจากเว็บ Last Center ด้วยนะครับน้องๆ อันนี้เดี๋ยวโปรโมทให้เว็บเขาเลยนะครับ พี่ไม่ได้รู้จักเป็นงานส่วนตัวกับเว็บนี้นะครับ แต่ว่าเออเป็นเว็บที่ดีมากครับน้องๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดข้อสอบเก่าไปฝึกทำได้นะครับอ่ะอย่างแรก เดี๋ยวพี่จะพามาดูครับ อย่างเช่นเลขยกกำลังอย่างเงี้ย คนเก็บดีไหมน้องๆก็ต้องคิดกับตัวเองเนี่ย เออชอบไหมล่ะ คิดพวกเนี้ย เราถูกโฉลกไหมล่ะ อะไรเนี่ยยกกำลังเศษส่วนอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพี่บอกเลยมันไม่ได้ยากนะมันไม่ได้ยากนะจริงๆนะอืมแต่อันเนี้ยพี่จะมาเปิดให้ดูว่าถ้าเรามีเวลาน้อยเนี่ยเราพยายามเลือกเรื่องที่เราโอเคกับมันโอเคนะที่เราเห็นแล้วเราเป็นมิตรกับมันนะเอออย่างพี่บอกเลยนะเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยพี่ทำคลิปสอนไปแล้วครับในช่องพี่ถ้าใครมีเวลานะครับเก็บได้เลยนะครับพี่ได้อธิบายละเอียดมากทุกเทคนิคพี่สอนไปหมดเลยนะครับทั้งเนื้อหาและก็ตะลุยโจทย์นะครับก็อย่าลืมไปติดตามได้นะครับอืมเนี่ยอย่างที่พี่บอกว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันสามารถหลอกเราได้ไงเรื่องเนี้ยพี่เราเลยให้เป็นสี่ดาวเออมันหลอกเราได้ครับเนี่ยมันสามารถออกมาเป็นโดยที่ไม่ใช่การคำนวณนะเน้นความเข้าใจในในนิยามเนี่ย เรื่องเนี้ยอ่ะเราชอบมันไหมครับเราชอบมันไหมอ่าแล้วก็มันอยู่หลังๆด้วยครับ เนี่ยมันจะมีข้อเนี่ยเติมคำเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถามว่าเฉลยยากไหมไม่ยากครับจริงๆมันไม่ยากเลยแต่ว่าคือพี่เข้าใจธรรมชาติของเด็กที่สอบคณิตสองอะเนาะพอเห็นพวกนี้มันโอ้โห อะไรอะรูทธรรมดายังงงเลยนี่มันยกกำลังเศษส่วนมาคูณรูทห้าอีกอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ลองดูตัวเองว่าเราโอเคกับมันหรือเปล่านะครับในเรื่องเลขยกกำลังอืมแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยพี่จะบอกให้ละกันถ้าเป็นพี่จะเก็บบทไหนแต่ตอนเนี้ยเอาเป็นว่าให้น้องลองคิดเองละกันนะครับว่าบทที่เหลือเนี่ยควรจะเอาบทไหนอ่ะต่อมาครับเรื่องฟังก์ชัน พี่ให้ระดับความยากเป็นสี่ดาวเหมือนกันเนื่องจากอะไรไปดูกันนะครับไอ้ฟังก์ชันเนี่ย มันไม่ได้ยากมากครับแต่มันโจทย์มันยาวครับ น้องๆหลายคนอาจจะไม่ถูกโฉลกแล้วก็อาจจะชอบแบบตีโจทย์ปัญหาไม่แตกอ่ะก็จะไม่ชอบบทนี้เห็นไหมครับว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอออืมซึ่งพี่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งครับน้องๆจริงๆมันไม่ได้ยากนะเออมันไม่ได้ยากนะจริงๆนะอืมเดี๋ยวพี่จะทำคลิปสอนด้วยนะครับในเรื่องนี้แต่ว่าด้วยธรรมชาติของมันเนี่ยเด็กหลายๆคนอาจจะไม่ชอบโจทย์ยาวๆแล้วก็สิ่งที่เป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมครับอ่าฉะนั้นแล้วอืมเราก็ลองดูว่าเราเราเราทำแล้วเราพอโอเคกับมันหรือเปล่าครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฟังก์ชันเนี่ยอย่างเงี้ย คือโจทย์มันยาวไงแล้วมันมีเรื่องเปอร์เซ็นต์เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ เออเด็กที่ไม่ชอบโจทย์ปัญหาก็ก็อาจจะแอนตี้กับเรื่องนี้ได้นะครับอ่านี่คือคร่าวๆนะเรื่องฟังก์ชันนะครับต่อมาบทถัดมาลำดับและอนุกรม เรื่องนี้พี่บอกเลยพี่เชียร์มากครับพี่เชียร์มากเพราะว่าเรื่องนี้นะครับสูตรน้อยแล้วก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากเออเคยมีเด็กพี่คนหนึ่งครับตอนพี่ไปสอนที่โรงเรียนนะครับคือเขาเป็นเด็กที่แบบเขาเขาคุยกับพี่นะเขาบอกว่าเฮ้ยเขาเรียนมาเนี่ยเขาไม่เคยเข้าใจคณิตศาสตร์เลยเกรดก็ไม่ดีเลยแต่ว่า พอเขาได้มาเรียนเรื่องนี้กับกับกับพี่อะไรเงี้ยโอ้โหเขาบอกเขาเข้าใจมากเลยอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นเรื่องที่แบบเขาเปลี่ยนความคิดมาชอบคณิตศาสตร์เพราะเรื่องนี้เลยอ่ะลำดับและอนุกรมอะไรเงี้ยอืมงั้นพี่ก็อยากให้น้องๆลองดูครับเอาเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับเพราะเรื่องนี้มันไม่ได้โจทย์ไม่ได้ยาวแล้วก็สูตรไม่ได้เยอะเห็นไหมครับเนี่ยโจทย์มันสั้นมาก อืมนะครับโจทย์มันสั้นมากเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรอีก อ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะโจทย์ลักษณะแบบเนี้ยอาจจะเป็นโจทย์ปัญหานิดนึงแต่ว่ามันไม่ยากครับเพราะว่ามันเป็นการเพิ่มแบบมี pattern ไง เข้าใจป่ะอ่าแต่พี่ยังไม่ขอลงละเอียดเกี่ยวกับทฤษฎีของมันนะครับเอาเป็นว่าให้เราเห็นโจทย์คร่าวๆก่อนอ๋อ ลำดับอนุกรมมันประมาณนี้นะครับอ่า โอเคครับอ่ะต่อมาครับก็จะเหลือเรื่องสุดท้ายดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะครับเรื่องนี้ลองดูภาพรวมที่พี่เขียนมานิดนึงนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เนื้อหาน้อยนะครับ เนื้อหาน้อยแล้วก็ระดับความยากก็กลางๆครับสามดาวออกสองข้อด้วยกันนะครับถามว่าคุ้มไหมที่จะเก็บอันเนี้ยพี่ไม่ไม่ไม่อยากพูดว่าจะเก็บหรือไม่เก็บดีไหมนะครับเพราะว่าเด็กบางคนน่ะก็ คือไม่ชอบจริงๆครับเพราะว่าน้องๆลองอ่านโจทย์ฮะดูดิ มันออกสองข้อก็จริงแต่ดูสองข้อของมันเนี่ย <laughs> ดูข้อสิบเอ็ดกับข้อสิบสองครับอย่างเงี้ยเป็นเรื่องดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินนะครับถามว่ามันยากไหมพี่แม็กยืนยันคำเดิมด้วยความที่เป็นคณิตพื้นฐานมันไม่ได้ยากหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ต้องเปิดใจนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะดูตกใจนะครับเรื่องตัวเลขเนี่ยแต่พี่บอกเลยนะเรื่องนี้ก็เก็บได้เหมือนกันเพราะว่าอะไรครับเพราะเรื่องนี้ไม่ต้องคำนวณหาคำตอบออกมาเป็นตัวเลขเพียวๆเข้าใจไหมคือเราไม่ต้องคิดเลขออกมาว่ามันตอบสิบตอบยี่สิบตอบหนึ่งตอบศูนย์ไม่ต้องครับเรื่องนี้ถ้าเราจำสูตรได้ถ้าเราใช้สูตรเป็นมันจะแทนค่าแล้วมันจะตอบเลย น้องเข้าใจไหมครับเห็นไหมพอเราแทนค่าแล้วเนี่ยมันก็จะตอบเป็นสูตรเลยอ่ะ คือจบเลยนะครับน้องไม่ต้องคิดเลขอ่าเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับมันยาวก็จริงนะน้องมันยาวก็จริงแต่ มันมันไม่ต้องคิดเลขไงมันตอบเป็นแทนสูตรแล้วมันตอบเลยอ่ะ อันนี้ไปง่ายๆโอเคนะครับอ่ะก็หวังว่าเราจะพอเห็นแล้วครับว่าเราโอเคกับบทไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังแล้ว ว่า ถ้าเป็นพี่แม็กเนี่ยต้องเลือกให้ลูกศิษย์ของพี่เนี่ยหรือเลือกให้น้องๆจริงๆแล้วเนี่ยพี่จะเลือกให้เก็บบทไหนในสี่บทนี้นะครับแต่บอกเลยนะครับน้องอย่าเชื่อพี่มากนะครับเอาที่น้องถนัดเลยละกันนะครับอืมเพราะการสอบเนี่ยมันก็เป็นน้องเข้าไปสอบพี่ไม่ได้ไปสอบด้วยจริงไหมครับเออพี่แล้วพี่บอกเลยว่าพี่ก็ทำพี่ก็ชอบทุกเรื่องแหละเอาตรงในในในพื้นฐานนะเพราะมันไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ถ้าให้พี่เลือกให้น้องจริงๆแล้วนะครับเรื่องแรกคือเรื่องลำดับและอนุกรม พี่บอกเลยนะครับอ่าลำดับและอนุกรมสูตรไม่เยอะและทำความเข้าใจได้ไม่ยาก ถัดมาครับอ่าเดี๋ยวพี่ขอเขียนเป็นข้อเลยแล้วกันนะครับอันนี้ไม่รวมกับไออันนี้ที่เราแบบแน่นอนอยู่แล้วนะหนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าเนี่ยอันนี้เราแน่นอนว่าเราจะอ่านต้องอ่านอยู่แล้วนะห้ามทิ้งเด็ดขาดอ่าเดี๋ยวพี่ขอเขียนเป็นลำดับนี้เลยแล้วกันนะลำดับอนุกรมเนี่ย เป็นลำดับที่หนึ่งแหละที่ควรอ่านต่อจากห้าบทแรกที่พี่แนะนำไปนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน ทำไมล่ะพี่แม็ค ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าเราอ่านลำดับอนุกรมมาเนี่ยเราจะทำเรื่องนี้ได้ครับ แต่มันไม่เชิงว่าทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะมีสูตรเพิ่มเติมมา แต่ว่าไอเดียมันจะมาจากเรื่องลำดับและอนุกรมไง อ่า ฉะนั้นถ้าน้องๆเข้าใจเรื่องอนุกรมจริงๆแล้วเนี่ย น้องสามารถเก็บดอกเบี้ยและมูลค่าของเงินได้เลยครับ เก็บต่อกันเลย เพราะเนื้อหามันใกล้เคียงกันมาก มันต่อเนื่องกันมา เพิ่มเนื้อหาเพิ่มมานิดหน่อย เข้าใจ อ่า ทีนี้ถามว่าแล้วไอ้สองเรื่องนี้พี่แนะนำนะครับ ไปเก็บได้เลขยกกำลังดีกว่าครับ แล้วเอาฟังก์ชันไว้ตอนท้ายเลย อืม นะครับ แค่นี้เลยครับ แต่ว่าน้องๆครับ ฟังก่อนนะ ถ้าน้องๆไม่ได้เก็บลำดับและอนุกรมเนี่ย น้องๆก็ จะลำบากนิดนึงนะ ถ้าอยากไปเก็บเรื่องดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันต่อเนื่องกันนะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่อยากเก็บลำดับอนุกรมเนี่ย พี่ก็แนะนำให้เราไปเก็บเลขยกกำลังหรือว่าฟังก์ชันไปเลยก็ได้ นะครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้นะครับน้องๆครับ อืม อ่ะ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบครับน้องๆอย่าเชื่อพี่มากนะครับ เชื่อพี่แค่บทหนึ่งบทสอง เจ็ด แปด เก้าเนี่ย เชื่อพี่ได้ เพราะว่ามันเห็นได้ชัด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าข้อมันออกเยอะใช่ไหมครับ เออ แล้วก็เซตตรรกศาสตร์เนี่ยมันง่าย แต่สี่บทเนี้ยเอาที่น้องถนัดละกันนะครับ แล้วก็ฟังที่พี่เนี่ย guideline เนี่ยไว้เป็นแนวทางละกัน ประกอบการตัดสินใจนะครับ อ่า โอเคนะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับน้องๆ ก็มาให้ไอเดียครับว่าเราควรจะอ่านบทไหนดีนะครับ แล้วก็ขอบอกนิดนึงนะครับสำหรับข่าวดีสำหรับน้องๆ ปี หกหก แล้วก็ปีต่างๆก็ได้ครับ หกเจ็ด หกแปด อะไรก็ได้ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ช่องพี่เนี่ยก็กำลังจะทำคลิปติวสอบ A-Level นะครับ ทั้งคณิตหนึ่ง แล้วก็คณิตสอง แบบฟรีๆเลยแบบไม่กักนะครับ น้องก็สามารถกดติดตามช่องพี่แล้วก็ไล่ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับน้องๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ มีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่แม็คได้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย